สำหรับวันนี้นะครับก็จะขอเรียนเชิญพี่เปานะครับ คุณปิยพร มัณฑจิตรนะครับ ผู้จัดการมูลนิธิเนี่ยได้ชี้แจงที่มานะครับของการจัดเวทีวันนี้ขึ้นซึ่งต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดเวทีครับ เชิญพี่เปาครับ
เรากำลังจะทำงาน ร่วมกัน นะ ก็ต้องรู้จักกันก่อน นะคะ แล้วก็ เรียนถือว่าเป็นการ ชวนกันคุยรู้จักกันแบบ พี่ๆน้องๆแล้วกัน เพราะว่า มูลนิธิสยามกัมมาจลในฐานะของแม่สื่อหรือช่างเชื่อมเนี่ย เราก็เห็นเลยแหละว่าสี่พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำงานใกล้เคียงกัน ในความที่เราเป็นเพื่อนกับ ทุกพื้นที่เนี่ย เราเห็นเลยว่าทุกพื้นที่เนี่ยมีหัวใจเดียวกัน นะ แล้วก็ทำงาน ยากลำบากทีเดียว นะ แต่ก็ท่านทุกท่านก็ สู้ไม่ถอยแหละนะ เอ๊ะ ชักจะเหมือนใครไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ น่ายินดีอ่ะที่คนที่มีหัวใจเดียวกัน แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน มีความมุ่งมั่นแบบเดียวกันเนี่ย จะได้มีโอกาสมาเจอกัน ได้มีโอกาสมาคุยกันว่างานของกันและกันเนี่ยเป็นอย่างไร ดิฉันก็แอบฝันว่าเมื่อท่าน เมื่อเราเป็นเป็นแม่สื่อให้พวกท่านมาเจอกันแล้วเนี่ย ระยะยาวๆเนี่ยท่านจะเป็นเครือข่าย ที่ ทั้งทำงานต่างก็ทำงานในภูมิภาคของตัวเอง และ ได้เชื่อมกันเพื่อที่จะให้ข่ายเนี้ย เป็นข่ายที่ไปสนับสนุน งานพัฒนาเยาวชนของบ้านของเมืองได้ นะ ถ้าเราแข็งแรง เราก็ไปหนุนคนอื่นได้ แต่ถ้าเราไม่แข็งแรง นะ อย่าว่าแต่ไปหนุนคนอื่นเลย ตัวก็เอาตัวไม่รอด นั้นเห็นหน้าเห็นตาหลายท่านนะคะ ก็ถือว่า เป็น รุ่นบุกเบิกนะคะ ของงาน พัฒนาในท้องถิ่นของท่านเอง นะคะ คำถามสำคัญเลยก็คือว่า ท่านจะทำงานแบบนี้อีกกี่ปี นะคะ สิ่งที่ ฉันคิดว่าเราเป็นเป็นมนุษย์ปุถุชนนะคะ เราก็ต้อง รู้ว่า ตัวเองทำงานได้แค่ไหน แต่ถ้าเหลียวหลังกลับไปว่าแล้วเราเดินทางผ่านมาไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย การที่เราจะหยุด แล้วให้มันจบเนี่ย ฉันคิดว่าในใจของทุกท่านเนี่ย ก็รู้สึกว่ามัน ไม่น่าใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้เนี่ยจึงเป็นโครงการที่ เข้าไปดูว่า ท่านแต่ละ องค์กรเนี่ย ท่านมีอะไรสะสมอะไรไว้เยอะ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอะไรหลายอย่างที่จะต้องเดินต่อ แต่การเดินต่อครั้งเนี้ยมันเป็นการเดินต่อที่ ต้องสร้างความเข้มแข็งในตน เพื่อนำไปสู่ความ ก้าวหน้าของงานพัฒนาเยาวชนไม่ใช่เฉพาะส่วนตัวแต่ กับภูมิภาคของเราและร่วมกันเป็น ส่วนหนึ่งของประเทศชาติ ให้ได้ เพราะฉะนั้นด้วยวัตถุประสงค์แบบนี้เราจึงมุ่งที่จะทำให้แต่ละองค์กรที่เข้ามาร่วมโครงการนี้เนี่ยแข็งแรง ซึ่งก็จะตอบโจทย์ว่าท่านทั้งหลายที่ เรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิก และท่านก็อาจจะ คิดถึงวันที่เราจะเดินถอยออกมาแล้วเนี่ย ท่านจะมีจังหวะ ถอยแบบมั่นคง ไม่ใช่ตัวท่านเองมั่นคงนะถอยแบบ เครือข่ายกลุ่มองค์กรของท่านมั่นคงก่อนแล้วท่านก็ถอยกลับมา เป็นที่ปรึกษาได้ ด้วยความสบายใจ นี่คือเป้าหมาย นะคะที่เราอยากจะเห็น นะคะ แล้วก็น้องๆที่ทำงานร่วมกันก็แข็งแรงขึ้นเพราะ เป็นคนร่วมสร้างบ้านนี้นะคะ ฉันพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนบอกให้พี่เปาแค่เริ่มต้นจะพูดถึงเรื่องถอยหลังละ แต่ดิฉันพูดใน ฐานะที่คนเห็นสัจธรรมแล้วที่ฉันก่อร่างสร้างมูลนิธิมาด้วยความคิดแบบนี้บอกน้องทุกคนเลยว่าเฮ้ยที่พี่ออกแบบ งานแล้วก็วาง พวกคุณให้ทำงานอะไรแบบเนี้ยเพราะพี่คิดถึงวันที่พี่จะถอยหลัง ไม่อยู่ เมื่อพี่ไม่อยู่พวกคุณทำงานได้เป็นเสาหลักของมูลนิธิได้ เมื่อเรามูลนิธิเองเราก็มีประสบการณ์บ้างเล็กน้อยที่จะมาแลกเปลี่ยนกับท่าน นะคะเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ เราเห็นในสี่องค์กร ซึ่งคิดว่าระยะยาวๆที่เราจะ ผูกปิ่นโตทำงานด้วยกันอีกสามปีเนี่ยท่านทั้งหลายเนี่ย จะ สุดท้ายแล้วฉันคิดว่ายังไงท่านก็เป็นเพื่อนรักกันแหละนะ นะ เพราะว่าคงจะร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมอะไรกันนะคะ แล้วก็ร่วมทำงานกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือร่วมแบ่งปันความรู้ในการพัฒนาเยาวชน ฉันอยากจะเรียนว่า สามองค์กรที่ท่านเข้ามาใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะคะ ท่านมีอะไรมาเยอะนะคะ ฉันอยากจะขอเล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่ฉัน นำเสนอโครงการนี้กับ กรรมการมูลนิธิสยามกัมมาจล หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมจะต้องเป็นสามองค์กรนี้ที่จะต้องเข้าไปสนับสนุนเพิ่มนะคะ หลายท่านก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เขาก็ บางท่านก็บอกไม่รู้จักนะ บางท่านก็บอก โอ้ รู้จักดี พวกนี้เขาแข็งแรงอยู่แล้ว บางท่านก็บอกแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ท่านอดีตนายกอนันต์ปันยารชุนท่านก็บอกว่า ถึงแม้ว่าทุกท่านเนี่ยบางคนก็มีประสบการณ์ทำงานกับชุมชนมาแล้ว แต่สิ่งที่เป็นคุณค่าของโครงการนี้ก็คือว่า โครงการนี้เนี่ยเข้าไปหนุนความแข็งแรงในตน ของโครงสร้างองค์กร ของแต่ละโครงการ ของแต่ละที่ ในขณะที่แต่ละแต่ละพื้นที่เนี่ยมีประสบการณ์ทำงานไม่ได้เริ่มจากศูนย์ การที่มาทำงานร่วมกันเนี่ยกับสงขลาฟอรัม ด้วยเป็นสี่พื้นที่เนี่ย น่าจะมีโอกาสเกิดเครือข่ายที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และยกระดับการทำงานร่วมกัน ให้เร็วขึ้น เพราะถ้าต่างคนต่างไปทำงานเนี่ยก็ ต่าง <coughs> มีปัญหาหรือว่าแก้ปัญหากันไปตามเรื่องตามราว แต่ว่า โอกาสที่ได้เรียนรู้ข้าม พื้นที่เนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถหา solution ได้ shortcut มากขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ท่านเห็น value แล้วก็เรียนก็ ค่อนข้างสบายใจที่ กรรมการท่านนี้เนี่ยท่านสนับสนุนโครงการของเรา นะคะนั่นก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่เรื่องที่น่ายินดีมันก็นำไปสู่เรื่องที่ เราก็มีความผูกพันว่าก็ต้องพิสูจน์หลักฐานว่าเราเป็นได้อย่างนั้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้น จึง เป็นที่มาของการจัดเวทีนี้ขึ้นมาคือหนึ่งเพื่อ พบปะรู้จักกัน ประการที่สองก็เพื่อที่จะให้เห็นภาพว่า รู้จักงานของกันและกัน รู้จักหัวจิตหัวใจของกันและกัน แล้วก็เรียนรู้งานซึ่งกันและกัน อันนี้คือเป้าหมายใหญ่นะคะ แต่คุณโจ้เขาก็มีเป้าหมายรองๆมาให้ดิฉันเล่าให้ท่านฟังอีกหลายเป้าหมายเลย ตามประสามูลนิธิใช่ไหมคะ นะเอ่อพวกที่อยู่สกวก็คุ้นเคยดี นะ ก็ไม่ได้มีอะไร แต่ในจังหวะที่นอกจากเราจะมาเรียนรู้จักกันแล้วเนี่ย สิ่งที่ ฝ่ายจัดการเขาอยากจะให้เราเรียกว่า ได้มีโอกาสทำความเข้าใจกันก็คือว่าได้ มีการทบทวนปรับแผนงานของแต่ละโครงการ นั้นเข้าใจว่าทุกโครงการก็เขียน proposal มาแล้ว ท่านก็บอกเขียนมาแล้วแล้วก็จะปรับอะไร ตอนนี้ proposal นี้เนี่ยนะเรียกว่า เป็นภาพใหญ่ๆที่เห็น คราวนี้เมื่อเขาอนุมัติโครงการแล้วก็คงจะต้องมองไทม์ไลน์ของการทำงานว่านับหนึ่งกันอย่างไร แล้วจะมีแผนการทำงานอย่างไร แล้วก็ อยากจะเห็นท่านทั้งหลายเนี่ยตกลงกันด้วยว่าช่วงไหนเราจะกลับมาเจอกันแบบเนี้ย จะกลับมาเจอกันในห้องนี้ หรือจะกลับมาเจอกันในเวทีของ สงขลาฟอรัมเป็นเจ้าภาพนะ หรือว่าจะผัดกันเดี๋ยวไปน่านมั่งนะ หรือจะไปศรีสะเกษบ้าง หรือจะไปที่สมุทรสงครามบ้าง อย่างเงี้ย คือเราอยากเห็นว่าทั้งไอ้กำหนดการการเรียนรู้เนี่ย ที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้อัปเดตงานซึ่งกันและกันเนี่ย อยู่ในกำหนดการ ประจำ ประจำปีของท่านด้วยว่าช่วงนี้ท่านเคลื่อนงาน ช่วงนี้ท่าน ท่าน ท่านจะกันเวลาเอาไว้สำหรับการไปเจอเพื่อนนะ แล้วอัปเดตการทำงานกัน จะไปเจอกันในพื้นที่ ซึ่งถือเป็นการไปวิสิตเพื่อนด้วย ก็ย่อมได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะออกแบบดีไซน์กันสี่ สี่จังหวัดเนี่ยนะคะ เราก็จะมีหน้าที่สนับสนุนการ การเรียนรู้ข้ามเครือข่ายแบบนี้นะคะ ถูกต้องไหม ครบถ้วนยังนะดิฉันคิดว่าเอาคร่าวๆแค่นี้ก่อน ส่วน process การค่อยๆคลี่คลายทำงานอะไรเนี่ยนะดิฉันคิดว่าปล่อยให้เอ่ออดัมโจ้ นะเป็นคนเอ่อลองรันกระบวนการดูว่าเราจะค่อยๆรู้จักกันอย่างไรนะคะทุกท่าน ที่มีประสบการณ์เป็นวิทยากรกระบวนการท่านก็ วันนี้ท่านก็ถอดหมวกวิทยากรออก แล้วก็ ลองเปิดใจเพื่อที่นอกจากจะเปิดใจให้โจ้แล้วก็เปิดใจที่จะเอ่อ เรียนรู้จากเพื่อนนะคะทำตัวสบายๆดิฉันก็จะ เปิดใจเหมือนกันแล้วก็เรียนรู้ไปกับคุณโจ้ด้วยที่มาที่ไปของโครงการนี้ก็คือว่ามูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ยเราทำงานเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาเยาวชนให้ มีจิตอาสาแล้วก็เป็น Active Citizen เป็นพลเมืองนะที่ ที่มีความสำคัญนะไม่นิ่งดูดาย ในท้องถิ่นของตัวเองผ่านหลายโครงการทีเดียวแต่โครงการที่เอ่อเราก็เห็นว่าเป็นโมเดลที่ ที่น่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็แข็งแรงมากต่อไปได้เนี่ยก็คือโครงการของสงขลาฟอรัมนะที่เอ่อ เปิดโอกาสให้เด็กในท้องถิ่นของตัวในจังหวัดของตัวทำโครงการที่ เด็กอยากทำ ที่เด็กอยากทำเนี่ย เพราะเด็กเห็นปัญหาในท้องถิ่นเองอยู่กับมันทุกวันน่ะนะหรือ เห็นคุณค่าบางอย่าง ในบ้านเกิดของตัวเองแล้วอยากจะ ทำให้ดีมากขึ้น นะ ตรงนี้ใครก็ทำให้เราไม่ได้ถูกไหมคะเพราะเขาไม่ได้อยู่บ้านเรา แต่เด็กบ้านเราเนี่ยเขาเห็นเกิดมาอยู่กับมันทุกวันเนี่ย เขาจะรู้ว่าเขาอยากทำอะไรแล้วถ้าเห็นมากจนเกิดแรงบันดาลใจที่อยากทำนั่นแหละค่ะคือคนที่เริ่ม เริ่มมีหัวใจของการเป็นเป็นพลเมืองที่ดีละ เอาคนนี้เอาพวกนี้ก่อน นะสงขลาฟอรัมเขาก็มีกองทุนเล็กๆขึ้นมาเพื่อให้เด็กเหล่านี้เนี่ยนะเสนอโครงการอยากทำ แล้วก็มีกระบวนการพี่เลี้ยง นะคะ ตามเข้าไปดู อบรมไปตามไปดูอบรมไปตามไปดูนะคะสุดท้ายงานเนี่ย จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็เหมือนกับที่เมื่อวานเราคุยกันในเวที ไม่ใช่ เรื่องที่สำคัญ เป็นความสำคัญอันดับสอง ความสำคัญอันดับหนึ่งคือว่าเด็กได้เรียนรู้ได้พัฒนาตน ส่วนงานสำเร็จถือว่าเป็นของแถม นะงานไม่สำเร็จไม่ว่าอะไร แต่รู้ใช่ไหมว่าทำไมไม่สำเร็จ ได้เรียนรู้กับมัน แต่อย่างน้อยเนี่ย งานสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันได้ผูกเด็ก กับชุมชนท้องถิ่นของเราแล้ว นะคะนั่นเป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือวิธีและกระบวนการ ที่ทำงานพัฒนาเยาวชน ตามแนวทางการพัฒนาเยาวชนให้เป็น เรียกว่าพลเมืองรุ่นใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือพัฒนาคนทั้ง Head Heart Hand นะคะแล้วรู้จักท้องถิ่นของตัวเอง ประเด็นก็คือว่าโครงการนี้ไม่ใช่ทำแค่นี้ เพราะเราออกแบบอย่างที่ท่านว่าก็คือถ้าจะเด็กจะเป็นอย่างนี้เด็กจะทำแบบนี้ได้ พี่เลี้ยงต้องมี skill เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการองค์กรเพื่อสนับสนุนงานพัฒนาเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กับงานพัฒนาเยาวชนตรงหน้า ผลโครงการนี้มีจึงมีเป้าหมายสองด้าน ด้านแรกก็คือ เรื่องของการพัฒนาคนกับโครงสร้างของการดำเนินงาน สุดท้ายนั้นถึงลุ้นพี่หนูตลอดเวลาเจอหน้ากันคำถามหนึ่งที่จะต้องคุยกันก็คือว่าเมื่อไหร่จะตั้งมูลนิธิสักที ถูกไหมคะ นะ เพราะว่ามันคือโครงสร้าง นะ ได้มูลนิธิมา ก็มองต่อว่าแล้วจะตั้งกองทุนนี้ได้อย่างไร นะมันเป็นเรื่องที่จะต้องรองรับ แล้วก็ขาในการมองเรื่องของการ รองรับคนทำงาน นะคะ อีกขาหนึ่งก็คือองค์ความรู้ของคนทำงานมีมากพอไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสามปีที่เราจะทำงานร่วมกัน ที่เราจะต้องมา มา ขยับ แต่ไม่ใช่ดิฉันทำนะ ท่านทั้งหลายทำ ซึ่ง เรา มีหน้าที่เข้าไปสนับสนุน ท่านจะทำสำเร็จมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวท่าน นะ แต่นี่คือสิ่งที่เราได้มีโอกาสพูดคุยหารือกับ อาจารย์วิลาสินี อาจารย์ปุยนะคะ ในจังหวะที่ ทางสสสเองก็เห็นว่า น่าจะถึงจังหวะที่จะทำงานเรื่องพัฒนา เยาวชน ดึงพลังของเยาวชนมาเป็นพลังของสังคมไทยได้แล้ว นะคะ แต่เมื่อคิดแบบนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราก็มีความสัมพันธ์อันดี ท่านก็ยกหูโทรศัพท์คุย ท่านยังจำได้เลยเช้าวันหนึ่ง ท่านก็เพิ่งตื่น ท่านก็โทรมาคุยพอดีนะ ว่า เอ๊ะ สสสมีแบบนี้เนี่ย สยามกัมมาจลเรามีอะไร ก็เลยได้มีโอกาสคุยกัน ยาว สุดท้ายเลยก็ เป็นที่มาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย คอนเซปต์นี้ ขยายไปจังหวัดอื่นดีกว่า นะคะ คราวนี้โครงการของอาจารย์ปุยท่านก็คงจะไปทำกับหลายกลุ่ม แต่แต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ฉันเข้าใจว่าทางสสสให้ความสำคัญมากที่สุด เพราะเป็นการเข้ามา สร้างความแข็งแรงขององค์กรทำงาน พูดง่ายๆ มาสร้าง Change Agent แล้วทำให้องค์กร ที่เป็น Change Agent เนี่ยแข็งแรง เพราะมันหมายความว่ามันจะเป็นการทำงานระยะยาว สามปีโครงการจบ แต่ว่าท่านไม่จบ ท่านแข็งแรงแล้ว ท่าน ท่านหมุนไปได้ เหมือนเรา ล้อ นะซี่ล้อเนี่ยอยู่นิ่งๆก็ไม่มีอะไรแต่ถ้ามันมีแรงไป ผลัก ล้อนั้นก็วิ่งต่อไปได้ยาวทีเดียวแล้วถ้าหาก วิ่งต่อไประยะหนึ่งมีแรงอะไรมาผลักอีกก็วิ่งต่อไปได้ แต่ว่าถ้าโครงสร้างไม่แข็งแรง ล้อนี้มันก็ยุบสลายหายไป เพราะฉะนั้นไอ้การสนับสนุนงานของสสสเนี่ยหลายโครงการที่เป็น project base ได้ผลงานแล้วจบ แต่โครงการนี้ก็ฉันเข้าใจว่าอาจารย์ วิลาสินีเองเนี่ยก็เห็นคุณค่าของการที่จะเข้ามาทำงานกับองค์กรเพื่อให้องค์กรนั้นเนี่ยเดินงานต่อไปได้ระยะยาวส่วนรายละเอียดเนี่ยท่านอาจารย์วิลาสินีก็คงจะ เอ่อเข้ามา พูดคุยกับเราในช่วงบ่ายเพราะฉะนั้นเราก็ตกลงกันว่างบประมาณที่ท่านใช้อยู่ในการ ทำงาน นะคะเอ่อ เป็นส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางสสสเนี่ยจะสนับสนุน การดำเนินงานของท่านผ่านการโอนงบประมาณมาให้ทางสยามกัมมาจล ช่วยจัดการให้เพราะว่าเราคุยกันแล้วว่ามันเป็นกลไกที่อาจจะคล่องตัวกว่า นะคะ ส่วนงบประมาณที่เหลือจากนั้นเนี่ยสยามกัมมาจลก็เข้ามาเติม นะคะส่วนอีก ส่วนหนึ่งก็คืองบประมาณ เรียนรู้ นะสนับสนุนการเรียนรู้ของเราทั้งหลายเนี่ยนะถอดบทเรียนเดี๋ยวจะมีอะไรกันอีกเยอะแยะเนี่ยนะในการเรียกว่าเสริมให้พวกเราแข็งแรงเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นงบประมาณที่สยามกัมมาจลดูแลพวกท่าน เพราะฉะนั้นสรุปแล้วท่านไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าใครมาดูแลกันฝั่งไหนอะไรแต่สรุปแล้วเนี่ยเราสององค์กรก็จับมือกันเพื่อที่จะเข้ามาสนับสนุนให้ ท่านแข็งแรงให้ได้โดยที่สยามกัมมาจลก็ทำหน้าที่เป็น พี่เลี้ยงโครงการนะคะช่วงนี้เนี่ยเราก็เห็นภาพที่มาที่ไปของโครงการแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะให้ เรา รู้จักกันมากกว่านี้อ่ะค่ะ